ผมเชฟต้นอีสานพลัดถิ่นครับ มื้อนี้ก็ เช้า6 โมง ตี 5:58ครับ กำลังจะตอกบัตรเข้างานเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นตู้ตอกบัตรผมเนาะผมก็จะมาตอกบัตรเข้างานครับพี่น้อง นี่ครับ ครับผม ตอกบัตรเสร็จแล้วเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ครับ ให้อาหารงัวครับ เดี๋ยว ผมพาพี่น้องไป เบิ่ง ผมจะให้อาหารงัวเนาะพี่น้องให้อาหารงัวให้อาหารม้าเสร็จก็เข้าสวนครับบัดนี้ครับพี่น้อง โอเคครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ลืมบอกพี่น้องเนาะครับอีกผู้หนึ่งเพิ่นได้ บ่สบายครับปวดหัวครับมื้อนี้ผมก็ลงงานผู้เดียวครับเดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิลงงานได้ครึ่งมื้อครับลงช่วงบ่ายครับผม โอเคครับเอาฟางให้เสร็จแล้วเนาะพี่น้อง เอาฟางให้เสร็จแต่ผมก็จะเอาหัวอาหารให้เขาครับบัดนี้ หัวอาหารเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหัวอาหารกันครับ หัวอาหารครับผม นี่คือทางหัวอาหารเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม18เช็ค ถึง20เช็คได้ครับกิโลหนึ่งเนาะ500กิโลขายก็โอ้พี่น้องลองคูณเข้าไปดูดีครับ500คูณ18หรือ20ก็ได้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จับได้ครับเนี่ย แต่วัวสายพันธุ์อะไรผมจำไม่ได้เนาะผมเคยถามนายจ้างแล้วว่าสายพันธุ์อะไรผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวผมจะไป เอาอาหารให้ม้าแล้วเอาหญ้าให้ม้าเอาฟางให้ม้าแล้วครับ นี่ครับม้าพี่น้อง ม้ามีอยู่2ตัวครับผม ครับ นี่รถไอ้เมียนายจ้างครับผม สวยๆ